สวัสดีครับ เราสวัสดีกันในวันจ่าย หรือวันตื่อเสกวันแรกของเทศกาลปีใหม่จีน หรือตรุษจีน เทศกาลแห่งความสุขและการเฉลิมฉลองของชาวจีนและคนไทยเชื้อสายจีน ที่ผู้คนจะออกไปจับจ่ายซื้อของนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการไหว้เทพเจ้าไหว้บรรพบุรุษในวันพรุ่งนี้นะครับและในวันนี้รายการข่าวศิลปวัฒนธรรมและบันเทิง NBT ของเราก็ยังคงมีข่าวสาร ความเคลื่อนไหวในแวดวงบันเทิงแบบมีสาระที่หลากหลายมาฝากกันเช่นเคย และยังมีหนังสือใหม่ดีๆที่น่าอ่านน่าสนใจในช่วงหนังสือออกใหม่มาฝากกันด้วยครับ แต่ว่าข่าวแรกของเราวันนี้ไปเริ่มด้วยเรื่องของข่าวดีของวงการจอเงินกันก่อนเลยครับ เมื่อภาพยนตร์ไทยสะท้อนการเมืองเรื่องพญาโศกพิโยคค่ำหรือ The Age of Daybreak ครับคว้ารางวัลในงานเทศกาลภาพยนตร์เมืองรอตเตอร์ดัมครั้งที่ 50 ที่เมืองรอตเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ครับ
สร้างรอยยิ้มและความปลื้มปิติให้คนในวงการจอเงินบ้านเราอีกครั้งแล้วนะคะ เมื่อภาพยนตร์สะท้อนการเมือง 40 ปี เรื่องพญาโศกพิโยคค่ำหรือ The Age of Daybreak ผลงานการกำกับของผู้กำกับมือรางวัล ศิลปินและนักทำหนังที่เป็นที่รู้จักจากการทำหนังสั้นแนวทดลองหลายเรื่อง อย่างเช่น ภูเขาไฟพิโรธที่เคยได้รับรางวัลรัฐเปสตันยี เมื่อปี 2011 มาแล้ว อย่างไทกิศักดิ์พิสิทธิ์ที่ล่าสุดก็ไปคว้ารางวัล FIPRESCI Award จากเทศกาลภาพยนตร์ระดับนานาชาติรอตเตอร์ดัมครั้งที่ 50 ที่เมืองรอตเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ จากภาพยนตร์ทั้งหมด 16 เรื่องที่เข้าร่วมประกวดในเทศกาลภาพยนตร์ครั้งนี้ โดยพญาโศกพิโยคค่ำหรือ The Age of Daybreak นี้ ก็เป็นผลงานการกำกับภาพยนตร์ขนาดยาวเรื่องแรกของไทกิศักดิ์พิสิทธิ์ที่บอกเล่าเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งที่เคยได้รับผลกระทบทางจิตใจรุนแรง จากเหตุการณ์ประท้วงของนักศึกษาในยุค 70 และเหตุการณ์รัฐประหารเมื่อปี 2006 ซึ่งถ่ายทอดความวุ่นวายทางการเมืองตลอดระยะเวลากว่า 40 ปี ด้วยศิลปะทางภาพยนตร์ที่ทรงพลังและเปี่ยมด้วยมนต์สะกด อีกทั้งยังสะท้อนให้เห็นถึงมุมมองอีกด้านของสังคม ผ่านการถ่ายทอดอารมณ์ของนักแสดงมากความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นโดนัทมนัสนันท์ ชลัดณสงขลา และสุนิดารัตนากรค่ะ
ส่วนข่าวนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆของนักแสดงพิธีกรรุ่นใหญ่มากความสามารถพี่ท็อปดารณีนุชนะครับที่ออกมาช่วยเหลือสังคมด้วยการรวบรวมเงินบริจาคจากพี่น้องร่วมวงการเพื่อนำไปจัดซื้อรถพยาบาลให้กับหน่วยกู้ภัยคุระบุรีครับ
เป็นธารน้ำใจอันยิ่งใหญ่ที่มีความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับ เมื่อนักแสดงพิธีกรรุ่นใหญ่มากความสามารถ ท็อปดารณีนุชได้รวบรวมเงินบริจาคจากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทั้งในและนอกวงการบันเทิง เพื่อนำไปจัดซื้อรถพยาบาลกู้ชีพ มอบให้หน่วยกู้ภัยคุระบุรีจังหวัดพังงาจำนวนเงินทั้งสิ้น 500,000 บาท โดยเจ้าตัวได้โพสต์เรื่องราวดีๆ ครั้งนี้ ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่าสำเร็จส่งมอบกันเรียบร้อยแล้วสำหรับรถพยาบาลกู้ภัยให้กับหน่วยกู้ภัยคุระบุรี ซึ่งจะดูแลพี่น้องในชุมชนละแวกนั้นกว่า 20,000 ชีวิต และส่งกำลังใจไปถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยทุกท่าน ให้ทำงานอย่างราบรื่นปลอดภัย #ใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกัน ขณะที่ฝาแฝดจิตอาสาฝันดีฝันเด่นก็ออกมาชี้แจงถึงรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับการทำบุญร่วมกันครั้งนี้ว่า ทั้งสองเป็นผู้จัดซื้อรถพยาบาลกู้ชีพ ให้กับหน่วยกู้ภัยคุระบุรีในราคา 500,000 บาท เป็นการจัดหารถตู้มือสอง และนำมาดัดแปลงโดยร้านที่มีความชำนาญในการทำรถพยาบาล ตลอดจนจัดหาจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ และสิ่งจำเป็นที่ต้องใช้ภายในรถกู้ชีพด้วยค่ะ
แล้วก็มาถึงช่วงที่ส่งเสริมปลูกฝังสร้างค่านิยมในการรักการอ่านให้กับน้องๆเยาวชนกันแล้วนะครับกับหนังสือที่น่าอ่านน่าสนใจในช่วงหนังสือออกใหม่พร้อมกับสาวนักอ่านของเราคุณปลาภัทราสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณอิฐสวัสดีคุณผู้ชมทักทายแฟนๆรายการรวมถึงเหล่าหนอนหนังสือทั้งหลายกันด้วยนะคะ
วันนี้สาวนักอ่านของเรามาอยู่ตรงนี้แล้วครับมีหนังสือเล่มไหนที่น่าสนใจมาแนะนำกันบ้างครับ
ค่ะ แม้ในสัปดาห์นี้ต้องขอออกตัวก่อนเลยนะคะว่ามีหนังสือมาแนะนำกันเพียงเล่มเดียวเท่านั้นค่ะ เนื่องจากเวลาของเราเนี่ยค่อนข้างน้อยค่ะ เพราะว่ามีการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนะคะ นั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงมาเจอกันเร็วกว่าปกตินั่นเองค่ะ
แต่ผมก็เชื่อนะครับถึงแม้จะมีหนังสือมาแนะนำเพียงเล่มเดียวเท่านั้นแต่น่าสนใจมากๆแน่นอนครับ
ค่ะ อันนี้แน่นอนค่ะ อย่างตอนนี้นะคะ ประเทศไทยของเราเนี่ยก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มตัวแล้วล่ะค่ะ เนื่องจากวิถีชีวิตการทำงานและหลาย ๆ ปัจจัยค่ะทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยแต่งงานช้า มีครอบครัวช้าค่ะ เมื่อเทียบกับสมัยก่อน ดังนั้นหนังสือเล่มนี้ค่ะ เลยจะพาทุกคนไปทำความเข้าใจในการดูแลผู้สูงอายุกันค่ะ การดูแลผู้สูงอายุสถานการณ์และคุณภาพ ผลงานการเขียนจากปลายปากกาของสุภาพรสุดหนองบัว หนังสือที่เลือกหยิบนำเสนอประเด็นทั้งในระดับโลกและระดับประเทศ โดยเฉพาะคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุตามหลักขององค์การอนามัยโลก ผ่านเนื้อหาเข้มข้นที่แบ่งออกเป็นบทต่างๆ อย่างชัดเจนค่ะ ทั้งการให้ความรู้ด้านสถานการณ์ของจำนวนผู้สูงอายุทั้งในระดับโลกและระดับประเทศ การปรับตัวของผู้สูงอายุต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคม รูปแบบการดูแลผู้สูงอายุของชาติตะวันตกและเอเชีย คุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุตามหลักองค์การอนามัยโลก ความต้องการและความคาดหวังของผู้สูงอายุ ภาวะเศรษฐกิจในผู้สูงอายุ และการจัดการสวัสดิการผู้สูงอายุในบ้านเราเป็นต้นนั่นเองค่ะ ซึ่งเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้นะคะ เชื่อเหลือเกินค่ะว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ ในการดูแลผู้สูงอายุในทุกด้านเลยค่ะ ทั้งในระดับครอบครัวชุมชน ไปจนถึงระดับใหญ่ ๆ ในประเทศค่ะ
ได้ความรู้ดีๆกันไปแล้วนะครับได้ข่าวว่ามีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการอ่านมาฝากด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ แม้อันนี้เนี่ยแอบส่งสปายไปล้วงความลับดิฉันหรือเปล่าคะใช่แล้วค่ะเห็นว่าช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนกำลังเตรียมตัวสอบกพกันอยู่ค่ะน้องๆเองเนี่ยก็เพิ่งจะเปิดเทอมกันไปเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะคะวันนี้ค่ะเลยขอนำเรื่องของเวลาที่เหมาะสมสำหรับการอ่านหนังสือมาฝากกันค่ะ นอนแต่หัวค่ำตื่นแต่เช้าทำให้สุขภาพดีร่ำรวยและฉลาดคำกล่าวนี้อาจเป็นแรงบันดาลใจให้เราหลายคนตื่นนอนแต่เช้าและเริ่มอ่านหนังสือกันตั้งแต่หัววันเลยนะคะแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดซะทีเดียวค่ะการอ่านหนังสือตอนเช้าคือคุณนอนเต็มอิ่มและทำให้มีสมาธิในการอ่านหนังสือมากยิ่งขึ้นการมีแสงสว่างที่เพียงพอก็ทำให้สายตาของเราไม่ต้องเพ่งเล็งจนทำให้ปวดตานั่นเองและอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญของการอ่านหนังสือเวลาที่แต่ละคนเลือกนั้นไม่เหมือนกันค่ะเราบางคนอาจจะกระฉับกระเฉงในตอนกลางวันขณะที่บางคนอาจเป็นคนชอบนอนดึกดังนั้นเวลาที่เลือกอ่านหนังสือของแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างไรก็ตามการอ่านหนังสือในช่วงกลางดึกนั้นอาจทำให้เราจิตใจตื่นตัวและอาจนอนหลับได้ดียิ่งขึ้นส่วนการอ่านหนังสือตอนกลางคืนอย่างแรกเลยก็คือสงบค่ะเสียงรบกวนน้อยกว่ากลางวันสมองปลอดโปร่งการดื่มกาแฟเพื่อให้ตื่นตัวไม่มีประโยชน์เช่นชากาแฟจะทำลายระบบการย่อยอาหารและทำให้เป็นกรดดังนั้นตัวเราเองควรมั่นใจว่าใช้ช่วงเวลาเช้าตรู่หรือว่าตอนดึกให้เป็นประโยชน์มากที่สุดเท่านั้นเองล่ะค่ะ
ผมว่าต้องลองบริหารจัดการจัดสรรเวลาให้เหมาะสมกับตัวเองดูนะครับ
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ
ความรู้ดีๆนำมาฝากในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสาวนักอ่านของเราด้วยนะครับ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะส่วนในสัปดาห์หน้าค่ะจะมีหนังสือเล่มไหนของสำนักพิมพ์ไหนมาฝากกันอีกแล้วก็อย่าลืมกลับมาติดตามชมกันนะคะ
และในวันนี้เวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้วครับขอตัวลาไปพร้อมกันเลยสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ